ศอเมริกา
เปิดคลิปสุดท้ายเมฆวินัยไกรบุตรลูกสาวดูแลไม่ห่างหลังภรรยาแจ้งข่าวการสูญเสีย
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด
หลังไปข่าวสุดเศร้าช่วงคืนที่ผ่านมา วงการบันเทิงต้องสูญเสียอีก เมฆวินัยไกรบุตร พระเอกร้อยล้านเสียชีวิตแล้ว โดยเอ๋ได้โพสต์อาลัยสามี พร้อมเผยกับทีมข่าวว่าสามีจากไปเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาที วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากภาวะความดันตกติดเชื้อในกระแสเลือด กระทั่งหัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิต สร้างความโศกเศร้าให้
บาปกรรมเนี่ยไม่ว่าเราจะหลบลี้หนีไปไหนก็ไม่พ้นนะวิบากกรรมนะนะ กรรมชั่วที่เราทำเนี่ย เราจะหลบลี้หนีไปไหนก็ไม่พ้นนะเหมือนกับความตายก็เหมือนกันเราจะหลบลี้หนีไปอยู่ไหนก็ไม่ได้ ความตายก็ติดต้อยติดห้อยสร้อยตามติดสร้อยห้อยตามไปตลอดนะ มีบาลีรับรองว่าณอันตลิเขนะสมุทธมัชเชนะปปพตานังวิวรังปวิสสะ นาวิชเตโสชยติปเทโสยตรติตังนปสหยะ ปาปกรรมมาบาปกรรมไม่ว่า คนเราจะหลบลี้หนีไปอยู่ที่ไหนก็ตามนะ หลบลี้หนีไปอยู่ในถ้ำในเหวในอากาศใน ท่ามกลางมหาสมุทรก็ตามนะสถานที่ที่จะปิดกั้นไม่ให้บาปกรรมนะ ขออภัยไม่ให้ไม่ให้ความ ไม่ให้บาปกรรมนะไม่ให้บาปกรรมติดตามตัวไปนั้นไม่มี สรุปก็คือว่าไม่มีช่องทางไหนเลยไม่มีสถานที่ใดเลยที่จะ ต้านทานไม่ให้บาปกรรมตามทัน สุดท้ายก็ต้องประสบพบเจอจนได้ เชกเช่นเดียวกันกับความตายก็เหมือนกันเราจะหนีความตาย หนีอย่างไรก็หนีไม่ได้นะ ความตายก็เหมือนกัน ภาษิตนี้ก็คล้ายๆกันก็คือ อย่างโน้นอย่างนี้ จนหมดเงินหมดทองเป็นล้านๆแล้วนะ น่าเห็นใจแกมากนะขออภัยอาตมาภาพจัดรายการหรือ นำชีวิตเรื่องราวของแกมาพูดนะไม่ได้มาซ้ำเติมนะ มาแสดงความอาลัยเสียใจมาแสดง ความเสียดาย กว่าที่เราจะได้พระเอกที่มีฝีไม้ลายเป็นอุปถัมภกกรรมกรรมที่มาคอยค้ำคอยชูคอยสนับสนุน ถ้าไม่ได้ภรรยาดีคงไม่อยู่ได้ถึงห้าปีขนาดนี้นะ คนอื่นก็ช่วยกันนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกัน แต่ก็ช่วยดูช่วยเห็นช่วยเห็นการพัฒนาเห็นการต่อสู้ของสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย น่าเห็นใจญาติโยมน่าเห็นใจมาก คุณโยมอภัยมณีจำยอมนะจากไปด้วยความจำยอมด้วยการเบียดกระเบียดกระเสียนจริงๆนะ แต่ก็จากไปด้วยความสงบนะถ้าจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการป่วย นานๆ แล้วเสียชีวิตเนี่ยถ้าเราจะมาวิเคราะห์ ก็ในในวิกฤตก็จะเป็นโอกาสนะ คนที่เสียชีวิตนอนดูกายดูจิตตัวเองเนี่ยเป็นช่วงระยะเวลานานๆก็เท่ากับว่าได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจอย่างดีถ้าเราจะมาพูดถึงส่วนดีของการป่วยนาน การป่วยนานไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ดีนะ การป่วยนานมันก็เหมือนกับเราเตรียมความพร้อมให้กับกายกับใจตัวเอง ให้กับคนที่ดูแลนะ ดีกว่าบางทีก็ดีกว่าการเสียชีวิตแบบปัจจุบันทันด่วนเหมือนกัน การเสียชีวิตแบบปัจจุบันทันด่วนนั้นไม่ได้เตรียมจิตเตรียมใจ ชีวิตหลังความตาย อาจจะมีความทุกข์ความเดือดร้อนความ เอ่อความ ร่ำไรร่ำไห้ความฟูมฟายก็ได้นะหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่ทีนี้ว่าคนที่เสียชีวิต <coughs> นอนติดเตียงเนี่ยได้ทำใจทำกาย ได้เตรียมเตียเตรียมตายเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งโบราณว่าดีนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าวินัยเขาได้ซักซ้อมบทดี บทละครในชีวิตเขาก็จบแล้ว <coughs> บทละครที่แสดงภาพยนตร์ละครก็ตามเขาเรียนจบแล้ว แต่ความจริงบทชีวิตของเขาในชีวิตประจำวัน ของเขาเขาก็เรียนจบหลักสูตรหมดแล้ว การที่ได้เรียนรู้ความเจ็บไข้ได้ป่วย เลยนะอันนี้ฟังจากภรรยาเล่าให้ฟังนะญาติโยมนะเล่าเป็นข่าวเป็นคราว อันนี้น่ากลัวมากเป็นการ การป่วยที่สะใจ ชนิดที่ว่าอุกฤษ เลยทีเดียวสำหรับโยมวินัยไกรบุตรนะ เนี่ยญาติโยมดูภาพก็ได้นะภาพที่มาภาพ ไปเอามาจาก Google นะ มาเปรียบเทียบดูก็ได้ตอนตายกับไม่